ได้แล้วค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกดีกว่าครับน้องนาครับวันนี้พี่เพียวเซ็ตผมเท่ไหมฮะ
โห สุดยอดมากเลยอ่ะพี่เพียว
แต่ไม่ใช่วันนี้พี่เพียวไม่ได้มีมาแค่ทรงเดียวนะครับวันนี้พี่เพียวมาถึง 2-3 ทรงเลยนะมาให้น้องๆได้เลือกกันแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครับได้เห็นแล้วก็จะได้นำไปให้น้องๆเนี่ยตัดจะได้หล่อเหมือนพี่เพียวไงครับมาเริ่มต้นกันที่ทรงแรกดีกว่า
โอ้โห ได้เลยค่ะ
ทรงแรกนะครับโมฮอคครับหวีตั้งขึ้นแบบนี้นะครับเหมาะกับเด็กแสนซนสุดเท่นะฮะหล่อแบบนี้ตั้งแต่เด็กครับไม่แคล้วนะครับว่าจะมีขวัญใจทั้งหลายของสาวน้อยสาวใหญ่ที่คงอดใจคว้ามากอดมาหอมแก้มไม่ได้ระวังแก้มช้ำนะครับน้องๆ
ทรงที่2นะคะ ได้ทั้งคนที่มีผมตรง ผมหยิกหยักศกนะคะ กับทรงผมทรงหน้าม้านั่นเอง นี่ดูสิคะเป็นยังไง ซึ่งนะคะช่วยเพิ่มความสดใสที่แสนซื่อบริสุทธิ์ของเด็กให้เปล่งประกายออร่าออกมาอย่างชัดเจนนะคะ เหมาะมากกับเด็กน้อยอารมณ์ดียิ้มง่ายค่ะ
ครับ ครับต่อมานะครับเป็นทรงของ skinhead นะฮะซึ่งนอกจากจะเท่แล้วยังสะดวกในการดูแลรักษาให้ความสะอาดด้วยนะครับไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องดูแลมากหรืออยากจะดูทันสมัยหน่อยก็ทำผมชี้ๆตั้งๆแบบเม่นก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ
นี่แล้วมาถึงทรงสุดท้ายนะคะ สไตล์หวีปัดนั่นเองนะคะ เพิ่มลุคให้หนุ่มน้อยดูเป็นเด็กฉลาดนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์มีแนวคิดที่เฉียบคมนะคะ บุคลิกก็จะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับแต่ไม่ว่านะครับจะตัดสินใจเลือกทรงผมแบบไหนนะครับควรต้องให้น้องๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการเลือกทรงผมของตัวเองซึ่งจะช่วยในเรื่องของการฝึกรู้จักการตัดสินใจครับอีกทั้งยังเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองเนื่องจากได้ตัดผมในทรงที่ตัวเองชอบและอยากได้จริงๆครับ ครับผมต่อไปนี้นะน้องๆก็จะมีทรงผมที่เท่นะครับไปอวดเพื่อนๆแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรียกได้ว่ามีหลายทรงมาก คือเปลี่ยนทุกเดือนไปเลยก็ยังได้ <laughs> ค่ะ
ถูกต้องฮะ
มาถึงเรื่อง